มันเป็นฤดูกาลที่ยอดเยี่ยมสำหรับสโมสรจากอิตาลีที่สามารถกลับมาผงาดในเวทียุโรปได้อีกครั้ง ในปีนี้ทีมจากอิตาลีสามารถเข้าชิงในบอลถ้วยยุโรปถึงสามรายการ แต่สุดท้ายไม่ได้จบในฐานะแชมป์เลย รับบทพระรองทั้งสามทีมแบบเจ็บปวดใจ สำหรับแฟนบอลของสโมสรและประเทศอิตาลีกลายเป็นการคว้าทริปเปิลรองแชมป์จากสามสโมสรชั้นนำของอิตาลี รายการแรกถ้วยยูโรปาลีกเป็นทีมหมาป่าโรม่าที่ผ่านด่านทะลุเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศยูโรปาลีกในฤดูกาลนี้ หลังจากในฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง โรม่าก็สามารถคว้าแชมป์ยูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกได้ และปีนี้มูรินโญ่ก็พาโรม่าเข้าชิงยูโรปา ลีกอีกครั้งในปีนี้ แต่สุดท้ายแล้วโรม่าก็ไม่สามารถผ่านด่านสุดท้ายอย่างเจ้าพ่อบอลยุโรปถ้วยนี้ อย่างเซบีย่าทำให้โรม่าไม่อาจสร้างประวัติศาสตร์คว้ายูโรปาลีกเป็นสมัยแรกของสโมสรได้ ส่วนมูรินโญ่ก็จบสถิติเจ้าชายไร้พ่ายนัดชิงลงในเกมนี้ หลังจบเกมกุนซือของโรม่าก็ให้สัมภาษณ์หลังเกมว่าความจริงก็คือพวกเราเสียใจมาก ไม่ว่าจะร้องไห้หรือไม่ร้องไห้ก็ตาม เราแพ้เพราะการตัดสินที่ไม่ยุติธรรมในคืนนี้ มันเป็นเกมที่ยอดเยี่ยมในรอบชิงชนะเลิศ เข้มข้น ดุดัน มีชีวิตชีวา แต่ผู้ตัดสินเขาไม่ใช่เขาเป็นคนสเปน เขาเลือกที่จะให้ใบเหลืองกับเรา เขาไม่ให้ใบเหลืองที่สองกับลาเมล่า ปล่อยให้เขาได้อยู่ในสนามต่อไป เป็นหนึ่งในนักเตะที่ยิงจุดโทษพาเซบีย่าเป็นแชมป์ สำหรับผู้ตัดสินในเกมนี้คือแอนโทนีเทเลอร์ กรรมการชาวอังกฤษที่โดนกระแสโจมตีอย่างหนักในการเป่าเกมนัดชิงนัดนี้ เป็นชนวนเหตุให้แฟนบอลโรม่าหลายร้อยชีวิตที่ไม่พอใจในการทำหน้าที่ของเขา แปลงร่างเป็นหมาป่ารอขย้ำผู้ตัดสินรายนี้ เดือดร้อนถึงการ์ดของสนามบินก็ต้องคอยช่วยเหลือและพาผู้ตัดสินและครอบครัวของเขาเข้าไปยังเครื่องบินอย่างปลอดภัย เรียกว่าบอลจบคนไม่จบ การเข้าชิงรายการ ยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ลีกของฟิโอเรนติน่าสโมสรชั้นนำจากอิตาลีเป็นความหวังของแฟนบอลจากอิตาลี หลังจากโรม่า พลาดไม่อาจคว้าแชมป์ยูโรปาลีกได้ ฟิโอเรนติน่าเป็นทีมที่สองจากอิตาลีในฤดูกาลนี้ที่ได้เข้าชิง เป็นการเข้าชิงในรอบ ยี่สิบสอง ปีของสโมสรในบอลถ้วยยุโรป แต่ฟิออเรนติน่าก็ไม่ดีพอที่จะได้ชูถ้วยแชมป์ยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ลีกต้องผิดหวังซ้ำแล้ว ซ้ำเล่าเจ็บจนชินแล้วสำหรับนักเตะและแฟนบอลในฤดูกาลนี้ ฟิออเรนติน่าพ่ายในการดวลนัดชิงชนะเลิศกับเวสต์แฮมในนาทีสุดท้ายก่อนหมดเวลาของเกมชิงถ้วยยุโรปใบนี้ ซ้ำเติมความเจ็บปวดให้กับทีมมากขึ้นไปอีก เหมือนภาพในอดีตที่คอยซ้ำเติมความเจ็บปวด เพราะก่อนหน้านี้ฟิออเรนติน่าก็ต้องผิดหวังในการเข้าชิงโคปาอิตาเลียกับอินเตอร์มิลาน แต่ก็ต้องผิดหวังอีกตามเคยแพ้อินเตอร์มิลานไป สองต่อหนึ่ง ไม่สามารถคว้าแชมป์ได้ มันเป็นฤดูกาลแห่งพระรองอย่างแท้จริงของม่วงมหากาฬฟิออเรนติน่า แม้จะได้เข้าชิงถึงสองรายการ แต่ก็ไม่อาจสมหวังได้ วินเชนโซ อิตาเลียโน กุนซือฟิออเรนติน่ากล่าวว่า เราแพ้ในเกมนัดชิงชนะเลิศด้วยฟอร์มการเล่นที่ดีมากๆ มันน่าเสียดายจริงๆ เพราะผมนึกไม่ถึงเลยว่าผลลัพธ์มันจะออกมาเป็นแบบนี้ อย่างที่ผมบอกว่าเราเล่นได้ดีและมีโอกาสมากมาย มันน่าเศร้ามากๆ สำหรับนักเตะและสโมสรแห่งนี้ รวมถึงแฟนบอลที่ตามเชียร์มาโดยตลอด กับผลลัพธ์ที่เราได้ในวันนี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการแพ้นัดชิงชนะเลิศสองครั้ง มันเจ็บปวดจริงๆสำหรับฟิออเรนติน่าในฤดูกาลหน้าพวกเขาไม่สามารถไปเตะบอลถ้วยยุโรปแล้ว หลังจากผลงานในลีกจบอันดับแปดพลาดโควต้าอย่างน่าเสียดาย สำหรับอินเตอร์มิลานกลายเป็นสโมสรที่สามจากอิตาลีที่เข้าชิงบอลถ้วยยุโรปในฤดูกาลนี้ กลับมีชะตากรรมเช่นเดียวกับโรม่าและฟิออเรนติน่าได้เพียงรองแชมป์บอลถ้วยยุโรปประจำฤดูกาลไปครอง มันเป็นเรื่องที่เหนือความคาดหมาย เมื่ออินเตอร์สามารถเข้าชิงยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก ผู้แพ้ที่น่าจดจำ แพ้ในเกมแต่ชนะใจแฟนบอล อย่างไรก็ตาม แม้จะไม่ได้จารึกชื่อในฐานะแชมป์ แต่พวกเขาก็แสดงให้เห็นแล้วว่าอินเตอร์มิลานไม่ได้เป็นรองแมนซิตี้เลย ตลอดทั้งเกมโอกาสแพ้ชนะทั้งสองทีมพอๆกัน โดยรวมนักเตะของอินเตอร์ทำผลงานได้ดี สำหรับนัดนี้เห็นได้ชัดว่าอินเตอร์ค่อนข้างจะโชคร้ายในบางจังหวะ มีโอกาสหลายครั้งที่จะได้ประตู แต่ก็ไม่ประสบผลสำเร็จ วันนี้ไม่ใช่วันของอินเตอร์ แต่พวกเขาจะกลับมาอีกครั้งในฤดูกาลหน้าอย่างแน่นอน สำหรับทีมจากอิตาลีที่สามารถทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม ด้วยการเข้าชิงถ้วยยุโรปทุกรายการในปีนี้ แน่นอนมันจะเป็นจุดเริ่มต้นของการกลับมา ทวงบัลลังก์แชมป์ของบรรดาทีมชั้นนำของอิตาลี หลังจากห่างหายไปจากทำเนียบแชมป์ในรอบหลายปีที่ผ่านมา ฤดูกาลหน้าทีมที่ได้โควต้ายูฟ่าแชมเปี้ยนลีกประกอบด้วย นาโปลี ลาซิโอ อินเตอร์มิลาน และสุดท้ายเอซีมิลาน สำหรับถ้วยยูโรปาลีก โรม่าและอตาลันตาเป็นสองทีมที่ได้รับสิทธิ์ในครั้งหน้า และสุดท้ายถ้วยยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ลีกเป็นของยูเว่ที่คว้าสิทธิ์ไปครองได้สำเร็จ เส้นทางของบรรดาทีมเหล่านี้จะเป็นอย่างไรในซีซั่นหน้าก็ไม่อาจรู้ ปีนี้สโมสรจากอิตาลีจบลงด้วยการเป็นรองแชมป์ทั้งสามรายการ แต่ปีหน้าพวกเขาอาจจะเป็นแชมป์ทั้งสามรายการก็เป็นไปได้ เพราะนี่คือโลกของฟุตบอล อะไรก็เกิดขึ้นได้ อย่าลืม กดติดตามกันด้วยนะครับ